สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกร ทุกๆท่านเลยนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร เรื่องราวข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้เจอได้สัมผัสนะ ได้จับต้องจริงๆนะคะ กับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรมาดูกันนะ ใบแรกเลย Page of Cups ค่ะ คุณรอคอยโอกาสจังหวะอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิต คุณรอคอยความสุข ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ โอกาสแห่งความสุขอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามา เรียกได้ว่า เหมือน เหมือนคุณกำลังได้รับข่าวดี ข่าวดีแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น จริงๆด้วยเห็นไหม Ace of Wands เกิดขึ้น คุณกำลัง คุณกำลังได้รับเซอร์ไพรส์แห่งความสุข มากๆ แห่งการสื่อสารเซอร์ไพรส์อย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นช่วงจังหวะที่จะแบบได้ลงทุนได้เติบโต หรือว่าขยับขยายหน้าที่การงานธุรกิจ นะคะ เหมือนกับว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หรือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆที่เหมือน เป้า ชีวิตของคุณนะคะ กราฟชีวิตจะพุ่งขึ้นมากๆเลยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจก็ค้าขายนะคะ เจริญรุ่งเรืองมีเงินเข้ามางาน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 เยอะเงินก็จะเยอะขึ้นด้วย หรือว่าการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างมันเริ่มที่จะกระจ่างเข้าที่เข้าทางชัดเจนนะ พุ่งไปสู่แสงสว่างในชีวิตแห่งความสำเร็จความรุ่งโรจน์มากๆเลย ข่าวดีมากๆ เรียกได้ว่าราบรื่นในการติดต่อหรือว่าได้รับการติดต่อข่าวดีมากๆเลยชาวราศี มังกรเป็น energy ของการพุ่งทะยานจริงๆนะคะ มังกรอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก Queen of Cups เชื่อในความสามารถของคุณเชื่อในความเป็นตัวตนของคุณ คุณรู้ไหมว่านี่คือความสำเร็จที่ไม่ได้มา แน่นอน แต่ว่าคุณรู้ว่าคุณทำแล้วได้อะไร พลังแห่งความสุขจริงๆ แล้วพลังพลังแห่ง passion ความตื่นเต้นกำลังเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีมังกร Four of Pentacles จงเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต่อว่าตัวเองแบบไร้ค่านะคะ และไม่ว่าคุณจะทำอะไรในโอกาสต่างๆที่เข้ามา การวางแผน การคิด ประมวลผล ใจเย็นๆในการลงทุน การพูดคุยเจรจา หรือการเห็นคุณค่าในตัวตนของตัวเองสำคัญมากๆ และหรือในเรื่องของการเงินรายรับรายจ่ายนะคะ ต้องประหยัดมัธยัสถ์ยังไง จะทำยังไง มีเงินเข้ามาแล้วจะเอาไปต่อยอดอย่างไร เรียกได้ว่าก็จะต้องจัดการรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยช่วงนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นมันก็จะมีปัญหาได้ในเรื่องของการเงิน อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก ชาวราศีมังกร The Sun เกิดขึ้นสวยงามมากๆเลย คุณเป็น passion คุณเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย Three of Swords ใจเย็นๆ ที่จะตัดสินใจ ใจเย็นๆที่คุณจะได้เหมือนจะทำยังไงให้ให้มีการเติบโตเกิดขึ้น การสะดุดหยุดในเรื่องของการเงิน การสะดุดในเรื่องของสุขภาพ ถ้าคุณไม่เห็นค่าในตัวเอง สุขภาพเกิดขึ้น เพราะคุณอาจจะคิด คุณอาจจะเครียด คุณอาจจะทำงานเยอะไปแบบนั้น หรือถ้ารู้สึกว่าใช้เงินเยอะเกินไปก็สะดุดเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีเรื่องของการเงินนะคะ เพราะ ถ้า มันก็มีอะไรที่มันมันยากขึ้นในปีนี้แพงขึ้นอะไรที่มันยังคงต้องสู้ต่อไป แล้วก็แต่ว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ก็เป็นโอกาสดีๆ เช่นกันที่คุณจะได้เริ่มต้นที่จะเสาะแสวงหางานใหม่จ็อบใหม่ที่จะเกิดขึ้น ได้ค้นพบสิ่งที่ชอบสิ่งที่ใช่ ได้จับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ ให้คุณได้เซอร์ไพรส์กับข่าวดีของความสำเร็จ อาจจะมีอาจจะรอโอกาสจังหวะอะไรอยู่ที่จะได้ทำสมมติอาจจะเป็นขายของออนไลน์นะคะ ตัวแทนจำหน่ายหรือว่าทำในสิ่งที่คุณมุ่งหวังแต่ว่ามันเป็นจุดพีคที่ทำให้คุณรู้สึกว่า พอเริ่มต้นทำมันรู้สึกประสบความสำเร็จนั่นมันได้เงินมา มันได้การต่อยอดไปสู่สิ่งอื่นนะคะ ชีวิตใหม่ความสดใส ช่วงจังหวะในการ ในการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้น ที่ดีมากๆในต้นปี และเชื่อได้ว่าถ้าต้องตัดสินใจดีๆ วางแผนดีๆนะคะ ตัดสินใจ ผิด ตัดสินใจแบบการตัดสินใจปุ๊บมันเป็นเส้นทางชีวิตเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเชื่อว่าการตัดสินใจของคุณในทุกๆ ครั้ง จะทำให้คุณได้มั่นใจ หรือว่าทำให้คุณได้มีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณได้เติบโตมากขึ้นนั่นเอง อะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะคะเรียกได้ว่าคุณจะต้องมั่นใจในความเป็น ความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจชีวิต ว้าว บุญหล่นทับหรือนี่นะคะสิบเหรียญเกิดขึ้น ราชินีเหรียญเกิดขึ้น คุณรู้ไหมคุณกำลังอู้ฟู่มากๆเลยนะคะ มังกรความสำเร็จของคุณอยู่ที่คุณอยู่ที่คุณกำลังที่จะแบบรอรับโอกาสนั้นด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตเป็นช่วงจังหวะชีวิตในการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่งคั่ง เพราะคุณเป็นมังกรแห่งธาตุดินอยู่แล้วนะคะ และ ไม่รู้จะใช้คำพูดใด เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะดีมากๆที่คุณจะลุยเต็มที่กับชีวิต แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คืออะไรที่ฝันไว้อะไรที่รู้สึกว่ารอคอยจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้คุณเชื่อใน intuition ของคุณ คุณรู้ไหมว่าคุณมีคุณค่ามากๆ ที่คุณจะได้รับความสำเร็จกับการเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยขนาดนี้ขอให้คุณอดทน ถ้าคุณกำลังสู้ หรือว่าเก็บเงินหรือว่าสร้างเงินสร้างงานอยู่นั่นเอง แต่เมื่อคุณเจอสิ่งลบๆ คุณเจออะไรก็ตามแต่คุณวางมันไว้ เดี๋ยวทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคมันจะได้แก้ไขแก้ปัญหาและผ่านพ้นไป เพราะว่าเป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่คือความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จเงินก้อนที่ได้มา แต่บางท่านอาจจะได้เงินก้อนจาก จากถ้าฟลุกจริง ๆ ก็คือ จากโชคลาภถูกไหมคะ แต่มันก็น้อยมากๆ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากๆ แต่ถ้าจะได้เงินก้อนหรือว่าอะไรบางอย่างจริงๆ ก็เป็นมรดกก็คือสองอย่างนี้ที่ที่ไม่ได้แบบพยายามเลย แต่ ความพยายามจริงๆ และการสร้างเนื้อจริง ๆ ก็คือ ten of Pentacles การเก็บ การประหยัด การลงทุน การต่อยอด การสะสม การมีเป้าหมายชีวิตที่ประสบความสำเร็จแบบมั่งคั่ง มั่นคงไม่พอนะคะ ต้องมั่งคั่ง มั่งคั่งคือเรามีแบบ มีแบบมีความสุขจริงๆ ไม่ทุกข์ไม่ ไม่ทุกข์ไม่ ไม่กังวลเรื่องของการเงินนะคะ คือจะหยิบจ่ายใช้อะไรจะ support ครอบครัว มีปัญหาอะไรก็สามารถนำเงินไปอยู่ตรงนั้นได้ แถมมั่งคั่งคือมีเงินฝาก มีเงินเก็บลงทุนก็มีผลกำไรมาทุกปีหรือว่าทุกเดือนแบบนี้คือสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้น บุญคุณอาจบุญหล่นทับด้วยจังหวะของชีวิตที่แบบจะทำอะไรก็รู้สึกว่าเริ่มต้นในทางที่ดีและประสบความสำเร็จมากๆหรืออาจจะมีใครเข้ามา offer support อะไรคุณ หรือว่าคุณกำลังได้คู่ชีวิตที่เข้ามาให้คุณ support คุณเปย์คุณด้วยนั่นเองนะคะสำหรับบางท่านนะ The High Priestess ไม่ใช่ค่ะขออภัย The Hierophant King of Cups เชื่อในความดีของคุณ คุณรู้ไหมว่า คุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตที่เป็น ที่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ปกป้องคุณ คุ้มครองคุณส่งมาให้ หรือพลังงานของจักรวาลที่ส่งความรักคู่รักมาให้กับคุณที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณอาจจะได้เจอชาวต่างชาติ คุณอาจจะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายที่สามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตได้เจอเนื้อคู่แท้จริงๆ หรือได้เจอคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือถ้าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย ก็จะต้องเป็นคนที่มี energy พลังงานของคำว่า soul connection หรือว่า Two of Cups เกิดขึ้นของความรักครั้งนี้ ดุจบุญบารมีของกันและกัน เรียกได้ว่าบุญส่งเสริมคุณ หล่นทับในเรื่องของการเงินที่จะมีใครเข้ามาซื้อบ้านให้คุณซื้อรถให้คุณแบบนี้เลยทีเดียว support นะคะ ว้าว สร้างบ้านให้กับคุณแบบนี้เลยทีเดียว ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ขอให้คุณมั่นใจในความดีงามและสิ่งที่คุณเป็น การเสาะแสวงหาแต่ว่าไม่วิ่งตามหาในความรักนะคะ ใช้อารมณ์ความรู้สึกในในในการที่เราจะรู้สึกกับความรัก แต่ว่ามองหลักการแล้วก็ความเป็นจริง เพราะว่าคู่แท้คู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันหรือว่าเข้ามา support ดูแลคุณเขาจะไม่ได้มองคุณแค่แค่ผิวเผินแน่ๆ เขาจะมองคุณแบบลึกซึ้งเข้าไปอีก เพราะว่าเป็น soul connection ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะ และเรียกได้ว่าหลาย ๆ ท่านกำลังที่จะได้ข่าวดีเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิวัยวุฒิในด้านสาขางานสายอาชีพนั้น ๆ นั่นเอง มังกรคุณยิ่งใหญ่มาก ๆ คุณขออะไรไว้ คุณอธิษฐานอะไรไว้ สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณคุณตั้งหน้าตั้งตารอโอกาสแล้วคุณทำไปด้วย คุณทำไปด้วยแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าตอนนี้จะติดขัดในเรื่องของอะไร แต่คุณจะผ่านพ้นไปได้ คุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนชาวราศีมังกร Five of Cups อดใจรอ ไม่มีอะไรได้มา แบบ เริงร่ามีความสุขแน่นอน ได้มาในท่ามกลางที่เราผ่านความเสียใจความร้องไห้ <laughs> นะคะไม่ว่าจะเป็นการท้อเหนื่อยท้อโดนเสียใจเจ็บปวดความรักการเงินล้มแล้วไม่มีใครช่วยเหลือต้องพึ่งพายืนด้วยลำแข้งของตัวเอง คุณมาไกลมาก คุณมาไกลมากๆนะคะ และอะไรที่เป็นประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลาย Seven of Wands มันต้องฟื้นฟู มันจะต้องประสบความสำเร็จ มันจะต้องไปต่อให้ได้ มันจะต้องเป็นอะไรที่มั่งคั่งให้ได้ Seven of Wands เกิดขึ้น และก็ The Emperor เกิดขึ้น กว่าที่คุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน การสอบคุณวุฒิวัยวุฒิด็อกเตอร์ หรืออะไรก็ตามแต่ได้ใช้วันเวลาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจว่าโอกาสความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ โอกาสในการงานการเงินกำลังเกิดขึ้นที่คุณ โอกาสที่คุณจะได้ ใบปริญญา เวิร์กช็อป หรือว่าเดินทางการการต่างประเทศ หรือว่าได้สอบเป็นระดับตำแหน่งที่สูงขึ้น มีการเงินที่มากขึ้น ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน แต่คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ หลายๆท่านกำลังที่จะได้รับข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วย หรือว่าโอกาสใหม่ๆด้วยเช่นกัน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อคิดมากอะไรใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยเช่นกันนะ ขอคำตอบค่ะ Listen to your intuition ตามหาความสุขของคุณ ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณอย่างที่บอก เพราะว่านั่นคือคำตอบในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ และสิ่งที่คุณกำลังเดินไป การพูดคุย การเจรจา การประนีประนอม helpful people abundance ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเกิดขึ้น ใครรู้สึกว่ากำลังเดินทางไปทำบุญไหว้พระอธิษฐานขอพร หรือว่ากำลังทำบุญเกี่ยวกับผู้คน ก็ส่งเสริมบุญบารมีคุณมากๆเลย เพราะว่าจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุข แล้วก็เกิดในเรื่องของแรงผลักดันในเรื่องของบริวาร เพราะฉะนั้นใจเย็นนะคะ คุณกำลังมีสิ่งที่ดีที่สุดรอคุณอยู่แน่นอน กับสิ่งที่คุณต้องการอยากที่จะให้เป็น เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ